กฎแห่งกรรม เรื่อง บุญกุศลอันยิ่งใหญ่ น้ำมนต์ไม่ใช่ที่พึ่ง ที่ได้ทำบุญทำกุศลกันนั้น เป็นการเริ่มต้นทำให้จิตใจของตัวตนเข้าใจในเรื่องของการทำบุญให้มากขึ้น เข้าใจในเรื่องปัญญาได้รู้เรื่องความสงบของจิตใจ แต่ถ้าคนใดไม่มีสมาธิที่ดีพอ ก็จะไม่สามารถรับรู้ได้ เหมือนคนเรียนดาราศาสตร์กับโหราศาสตร์ อยู่ดีๆจะไปรู้เรื่องของดวงดาวนั้นดวงดาวนี้ไม่ได้ นี่ก็คือสิ่งที่ลึกกว่าคนที่ไม่ได้เรียน พุทธศาสตร์ก็เหมือนกัน คนที่จะรู้ได้ก็เป็นคนที่ต้องเข้ามาศึกษาเล่าเรียน เพราะพุทธศาสตร์เป็นของที่ละเอียดลึกซึ้ง ยิ่งกว่าดาราศาสตร์ ยิ่งกว่าโหราศาสตร์ เพราะดาราศาสตร์เรียนเรื่องดวงดาวในท้องฟ้า โหราศาสตร์ก็เรียนเรื่องผูกดวงดาวนั้นหรือผูกดวงชะตาของคนโน้นคนนี้ แต่พุทธศาสตร์นั้น เรียนของที่มีอยู่ในตัวตนของเรานี้ที่เรายังไม่รู้จัก ท่านก็ให้ค้นคว้าศึกษาตัวตนเอง แค่คำว่าวิญญาณ วิทยาศาสตร์ ดาราศาสตร์ โหราศาสตร์ ก็ไม่สามารถจะรู้เรื่องวิญญาณนั้นว่าจะเกิดอย่างไร จะดับอย่างไร แต่พุทธศาสตร์สอนให้รู้จักเรื่องของวิญญาณว่า มีทั้งดี ทั้งไม่ดี ทั้งบุญ ทั้งบาป ทั้งสุข ทั้งทุกข์ ทั้งวิญญาณสัตว์ ทั้งวิญญาณเทวดา วิญญาณมนุษย์ และในทุกจักรวาล ล้วนแต่มีวิญญาณอยู่ทั่วไป แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้ไปดูวิญญาณแต่ภายนอกอย่างเดียว พระพุทธองค์ต้องการให้ศึกษาวิญญาณภายใน ให้ดูแรงกระทบของวิญญาณ วิญญาณที่เกิดจากตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ ตาก็เป็นวิญญาณชนิดหนึ่ง เรียกว่าจักขุวิญญาณ หูก็เป็นวิญญาณชนิดหนึ่ง เรียกว่าโสตวิญญาณ จมูกก็เป็นวิญญาณชนิดหนึ่ง เรียกว่าฆานวิญญาณ ลิ้นก็เป็นวิญญาณชนิดหนึ่ง เรียกว่าชิวหาวิญญาณ กายก็เป็นวิญญาณชนิดหนึ่ง เรียกว่ากายวิญญาณ ใจก็เป็นวิญญาณชนิดหนึ่ง เรียกว่ามโนวิญญาณ ฉะนั้นถ้าเข้าใจเรื่องของวิญญาณทั้งหกนี้ดีแล้ว ก็จะเข้าใจธรรมะอันลึกซึ้งของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ดีขึ้น การค้นหาวิญญาณเหล่านั้น พระพุทธองค์ตรัสว่าต้องค้นหาในสติปัฏฐานสี่ การนั่งก็ดีเดินก็ดีกินก็ดีคิดก็ดีนึกก็ดีให้กำหนดเอาสติเอาสมาธิเอาปัญญานั้นเข้าไปจับจดจ่ออยู่กับอิริยาบถการเคลื่อนไหวของตัวตนเองนี่แหละ จึงจะจับวิญญาณนั้นได้ ถ้าคนไหนจับวิญญาณได้ก็จะเป็นโสดาบันสกทาคามี อนาคามีไปจนถึงพระอรหันต์เป็นผู้วิเศษในธรรมะทั้งหลายสิ่งที่ไม่รู้จักก็จะไม่มีเลยจากคนที่โง่เขลากลายเป็นคนที่ฉลาดล้ำลึก จากคนที่มีความหลงจะกลายเป็นคนที่ไม่หลง จากผู้ที่ไม่รู้จะกลายเป็นผู้รู้ อย่างเช่นพระพุทธองค์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้ค้นหาวิญญาณเพียงคืนหนึ่ง พระพุทธองค์ค้นพบวิญญาณแล้วสามารถรู้จักการเกิดและการดับของวิญญาณเหล่านั้นได้ พระพุทธองค์รู้ตั้งแต่หัวค่ำไปจนถึงเที่ยงคืน ค้นหาในอายตนะทั้งหกนี้เอง พอได้สำเร็จแล้วจึงตรัสสอนปัญจวัคคีย์ให้รู้จักกับวิญญาณที่หลงท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏเมื่อดับวิญญาณนั้นได้แล้วจึงจะได้ไปถึงนิพพานได้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงวิธีการจับวิญญาณเช่นเวลาที่ตาเห็นรูปตานั้นเป็นอายตนะภายใน รูปเป็นอายตนะภายนอก เมื่อตากับรูปกระทบกันเข้า เรียกว่าเกิดจักขุวิญญาณ เมื่อกระทบกันแล้วก็จะเกิดผัสสะเมื่อเกิดผัสสะก็เกิดเวทนาคือเกิดความชอบใจความไม่ชอบใจขึ้นมา ก็เกิดเป็นตัณหาอุปาทาน เกิดกรรมเกิดวิบากเกิดการยึดมั่นถือมั่นขึ้นมาตามลำดับแล้วก็ส่งไปถึงใจ ดังนั้นที่เกิดความดีที่เกิดความชั่วได้ทุกวันนี้เพราะได้เห็นได้ยินได้ฟังได้กลิ่นได้ริมรสได้กระทบสัมผัส โดยไม่รู้สิ่งที่มันเกิดกับตากับหูกับจมูกกับลิ้นกับกายกับใจนั้น ถ้าไม่รู้ทันอารมณ์ก็จะกลายเป็นทาสของอารมณ์เหล่านั้นไปก็ปล่อยให้มันเกิดจนเป็นโทษเป็นทุกข์ต่อไปอีก เป็นอุปาทานเป็นการยึดติดไปหมด เรื่องต่างๆเหล่านี้เป็นของละเอียดอ่อนทั้งหมด ธรรมะของพระพุทธองค์จึงต้องรู้ด้วยศีลด้วยสมาธิด้วยปัญญา ต้องมีสมาธิในการฟัง มีสมาธิในการจำมีสมาธิในการปฏิบัติ มีสมาธิในการพิจารณาให้เห็นให้เข้าใจในเรื่องของการประพฤติธรรมะตรงนี้แหละ การที่เรียนเรื่องสติปัฏฐานสี่หรือธรรมะที่เป็นที่ตั้งแห่งสติ เรียนวิธีจับวิญญาณด้วยการเห็นสุขเห็นทุกข์เห็นเวทนาเห็นจิตเห็นใจของตัวตนเองนี่แหละ เอาจิตเข้าไปจดจ่ออยู่กับการประพฤติปฏิบัติเราก็จะรู้ได้ และก็จะเกิดเป็นความสบายอกสบายใจรื่นเริงบันเทิงใจเบิกบานสว่างไสวในจิตใจของตัวตนเอง แต่ถ้าไม่รู้ เราก็จะถูกอวิชชาปิดบังเอาไว้ มันก็จะเกิดความไม่เข้าใจ คนที่มีความอึดอัดหงุดหงิดฟุ้งซ่านรำคาญใจ มีอารมณ์ไม่สบายอกไม่สบายใจอยู่ตลอดเวลาทั้งตลอดวันตลอดคืนหรือตลอดชีวิตเลยก็มี บางคนดีใจก็ดีใจมากจนเกินไปเสียใจก็เสียใจมากเพราะเขายังไม่รู้จักการเกิดและการดับของวิญญาณนั้น คือยังไม่ได้ปฏิบัติธรรมะนั่นเอง จึงไม่รู้จักวิธีดับของตัวตนเอง พระพุทธองค์จึงตรัสสอนวิธีการทำบุญทำกุศลอันยิ่งใหญ่นี้ โดยวิธีการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน คือการเข้าไปดูจิตดูวิญญาณของตัวตนเองให้ได้เสียก่อน เอาศีลเอาสมาธิเอาปัญญา ไปเป็นแสงส่องสว่างดูว่าวิญญาณที่พาให้เกิดพาให้เวียนว่ายตายเกิด ไปเป็นมนุษย์ไปเป็นเทวดาไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน ไปนรกที่มันอยู่ที่ไหน ถ้าใครตามเจอตามพบก็เป็นอันจบวิญญาณ คือจบจิตก็ไม่ต้องไปเกิดอีกแล้ว ไม่ต้องไปร้องไห้ไม่ต้องไปเสียใจ ไม่ต้องไปเกิดความทุกข์โศกกับความผิดหวังต่างๆนานาก็หมดสิ้นไป แต่ตราบใดที่ยังตามหาวิญญาณไม่เจอไม่พบ ดับวิญญาณชั่วร้ายนั้นไม่ได้ ก็ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดมีความทุกข์อยู่ ต้องโศกเศร้าต้องมีโรคภัยไข้เจ็บมีความผิดหวังทั้งหลาย ทุกข์ก็จะเข้ามาอยู่ในชีวิตของตัวตนเองทั้งหมดเหมือนเดิม ฉะนั้นเราทั้งหลายที่ทำบุญทำกุศลกันนี้ ก็ต้องพยายามเข้าใจในเรื่องของธรรมะของพระพุทธองค์ให้จงดี ถ้าเราฟังธรรมะก็ให้รู้เรื่องในธรรมะนั้นๆการนั่งสมาธิก็ทำให้เข้าใจ พระอธิบายเรื่องรูปเวทนาสัญญาสังขาร ก็จงฟังให้รู้เรื่อง อาจจะเข้าใจว่าทำไมคนอื่นเขาถึงทำกันได้ ทำไมเขาจึงเข้าใจในเรื่องนั้นได้แล้วเราเป็นใครมาจากไหน ก็ต้องไปหาครูบาอาจารย์เพื่อขอวิธีการปฏิบัติเปิดใจตัวตนเองเสียก่อน ด้วยการฝึกหัดเดินจงกรมบ้างด้วยการฝึกหัดนั่งสมาธิบ้างจับดูตามลมหายใจก็ได้แล้วพิจารณา ผมขนเล็บฟันหนังของตัวเราเองให้มากๆคิดถึงตัวเราให้มากๆแล้วก็พยายามเลิกคิดถึงคนอื่น ความสงบนั้นก็จะเกิดขึ้นความหลงก็จะค่อยๆลดน้อยลงไปอันนี้ ก็ช่วยให้เกิดปัญญาได้ยังมีโอกาสยังมีเวลาอยู่ เรายังมีพระไตรปิฎกอยู่ในตัวของเรานี้เพียงแต่เรายังไม่ได้เปิดอ่านเท่านั้นเอง ต้องรู้จักเหตุของการเกิดความทุกข์ในจิตใจ และหาวิธีดับความทุกข์ในจิตใจนั้นให้ไปสู่ความสงบให้ได้ เมื่อทุกคนเข้าใจถึงความดับความว่างเปล่าได้แล้ว บุคคลนั้นๆจึงค่อยเข้าใจแก่นธรรมะของพระพุทธองค์ จึงจะค้นหาแก่นธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้โดยเปิดใจตัวเอง ดูวิญญาณตนเองแล้วจบตรงที่รู้จักวิญญาณของตัวเอง ก็ไม่มีอะไรมาปิดบังปัญญาของเราได้อีกแล้ว ก็สามารถที่จะรู้แจ้งเห็นจริงตามธรรมะที่พระพุทธองค์ตรัสสอน ความหลงก็จะหายไปความโง่เขลาก็จะหายไปเช่นกัน น่าเสียดายที่คนไทยชาวพุทธปัจจุบันยังไม่เป็นนักฟังที่ดีเท่าไหร่ ยังไม่เป็นนักปฏิบัติที่ดีเท่าไหร่ ยังไม่เป็นนักอ่านที่ดีเท่าไหร่ ยังไม่รู้จักทุกข์ที่เกิดกับจิตใจตน ยังไม่รู้จักวิธีการดับทุกข์ที่ใจตน ยังไม่รู้จักมรรคที่เกิดกับใจ ยังไม่รู้จักนิโรธที่เกิดกับใจ แต่คนไทยของเราชอบให้ทานชอบพิธีกรรมต่างๆชอบจะไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาชอบจะไปรดน้ำมนต์ชอบไปหาหมอดู ชอบจะไปทอดกฐินทอดผ้าป่าชอบปิดทองหล่อพระ คนไทยจึงได้แต่เปลือกของพระพุทธศาสนาเท่านั้น ไม่มีการปฏิบัติด้วยสติปัฏฐานสี่ ไม่รู้วิธีการเจริญกรรมฐาน ถ้าคนไทยเอาธรรมะล้วนๆมาปฏิบัติกันหมดทั้งประเทศ ประเทศนี้ก็จะมีความเจริญมากกว่านี้มากมายผู้คนทั้งหลายก็จะมีแต่ความสบายกายสบายใจจะมีความสุขมากกว่านี้ ความเจริญอย่างอื่นเท่ากับความสุขทางใจของทุกคนก็จะมีขึ้น ความหวังในพระพุทธศาสนาว่าเป็นที่พึ่งของเรานั้นในบั้นปลายสุดท้ายของชีวิต เราก็จะได้แน่นอนกันเลย จากคำสอนของหลวงพ่อสนองกตปุญโญ หลวงพ่อพุทธทาสได้กล่าวไว้ว่า รดน้ำมนต์เป็นไสยศาสตร์ โลกจะรอดได้เพราะว่าเคารพในสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคารพด้วยสิ่งนั้นคือหน้าที่ขอให้บูชาหน้าที่แม้จะทำงานอยู่กลางแดดอาบเหงื่ออยู่กลางแดด ก็เคารพบูชาเหงื่อของเรานั้นไม่ใช่เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจอะไรเลยถ้ารังเกียจเหงื่อของตนเองแล้วไปเป็นอันธพาลจี้ปล้นจะดีกว่าไหม ถ้าเป็นธรรมะของอันธพาลอย่าเอาเสียเลยเป็นการดีที่สุด เหงื่อที่ออกมานี้ก็เป็นน้ำมนต์รดหัวใจ ดีกว่าไปรดน้ำมนต์ที่เขารดรดกันอยู่ ซึ่งไม่เกิดประโยชน์อะไรขึ้น เป็นไสยศาสตร์มากเกินไป ขอให้รดน้ำมนต์ด้วยเหงื่อของเรา เพราะการทำหน้าที่นี้เถิด แล้วจะเป็นน้ำมนต์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีกด้วย แล้วก็จะรอดพ้นจากความทุกข์ จะดับความทุกข์ได้โดยประการทั้งปวงอีกด้วย ขอให้พึงพอใจในหน้าที่ของตน แม้มันจะออกมาในรูปแบบของเหงื่อกลางแดด ทำงานกลางฝนอะไรก็ตามที เมื่อพอใจก็เป็นสุข เมื่อทำหน้าที่ดีก็เป็นสุข ปัจจุบันเดี๋ยวนี้คนไม่พอใจในความสุขที่แท้จริง ไปพอใจในความเพลิดเพลินที่หลอกลวง เงินไม่พอใช้ต้องกู้ต้องยืมเขา ต้องหลงเป็นเหยื่อของคนที่หลอกลวง เพราะมันจะไปหาแต่เงินมาบูชากิเลสกันนั่นเอง บทธรรมะโดยพุทธทาสภิกขุ ปาฐกถาธรรมพิเศษ ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทาน ได้บุญจากการให้ สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ